สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Littlezohoro Channel นะ Channel ของการพยากรณ์ประจำเดือนนะ Channel เราก็จะใช้ไพ่นะคะ เป็นสื่อกลางในการพยากรณ์เป็นส่วนใหญ่นะ อ่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนาะ น่าจะกันย์เนาะ ใช่ราศีกันย์ หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน แล้วก็ Channel ของเราแบ่งราศีตามเกณฑ์โหราศาสตร์สากลนะคะ ใครที่รู้อยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเช็คได้เลยหรือฟังได้เลยนะ คุณจะดูตาม คุณจะดูเป็นราศีก็ได้ หรือคุณจะดูเป็นลัคนาก็ได้ ลัคนาก็คือเอาเวลาเกิดของคุณนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็เอาไปเทียบกับตารางใน Facebook Page แม่หมอเนาะ ก็จะบอกวิธีการหาไว้ง่ายๆ แล้วก็ฟรีนะคะ แต่คุณต้องไปดูเองนะ อ่ะ มาขอคำพยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นี้หน่อยนะคะ เช่นเคยนะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและการเข้ามาแวะแวะเยี่ยม channel เราคลิปเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ Subscribe การกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ ฝากผลงานต่อไปในอนาคตล่วงหน้าด้วยนะคะ อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หน่อยนะ สิบสอง ใบสักครู่นะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย ช่างเป็นเดือนที่สุขใจสบายใจอะไรเช่นนี้นะคะ ใช้ชีวิตไปแบบไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่ คุณน่าจะมีความชอบในเรื่องราวของศิลปะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบจินตนาการนะคะ คุณจะแฮปปี้กับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย มันเป็นไพ่ถ้วยอ่ะ มันเป็นไพ่แห่งความรัก คุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ เรื่องส่วนตัวเนาะ personal ที่ ที่คุณรู้สึกพึงพอใจนะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้รับน้ำจิตน้ำใจจากคนรอบข้างจากจักรวาลนะคะ ก็จะเจอเรื่องดีๆแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้นะ หรือคุณอาจจะเป็นข่าวดีให้ใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่คุณรู้จักก็ได้ ใบที่สอง เป็นไพ่หกถ้วย ใช่ไหม ห้าถ้วย เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ นะ น้องฉลามของเรานะคะ แต่ว่าถ้วยก็มีเอียงๆไปบ้างเนอะ แต่ยังไม่ถึงกับล้ม แต่ว่ามันเป็นถ้วย แล้วมันก็ยังอยู่ในน้ำ แม้ว่าล้มไปอย่างไรนะคะ น้ำมันก็ยังคงอยู่ในแก้วอะนะ อ่ะ การเงินอาจจะแบบเงียบเหงา เงียบเหงานะคะ ถ้าใครทำฟรีแลนซ์อยู่เงินรายได้มันไม่ค่อยเข้านะ คือเข้ามันก็อาจจะลดลงเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว รายได้ยังคงเข้าอยู่แต่ลดลงนะคะ ลดลงนะ อืม อ่ะ อาจจะยังเขาเรียกว่าน้อยกว่าเกณฑ์ที่คุณพึงพอใจสักเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับไม่มีเลยนะคะ อ่ะ อาจจะไม่ได้ตามเป้าเนาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาชดเชยให้คุณ คุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องอื่นๆแทนเนาะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่หกดาบนะ เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะคะ โดยที่มันหลายๆอย่างอ่ะ มันมีจังหวะเวลาของมัน โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารประสานงาน ช่วงนี้คุณอาจจะเร่งรัด ไม่ได้ คือถ้ารอคอยคำตอบหรือว่าการปิดเดียวการเจรจาในสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะ เอ่อ เขาอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ตอบสนองคุณอยู่ใน อยู่ในเกณฑ์ที่คุณพึงพอใจนะ คุณอาจจะต้องใช้เวลากับเขานิดนึง ตามแล้วก็อาจจะตามอีกนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ไม่นานเกินรอ แล้วก็ไม่นานจนเกินไป นะ แล้วก็หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็ไม่ต้องไปเร่งรัดมันนะคะ เดี๋ยวจังหวะเวลามันจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไปเองนะ อ่ะ ไม่ต้องไปใจร้อนนะคะ ใจร่มๆ ใบถัดมาเป็นไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญนะคะ เหรียญในวันที่เหน็บหนาวนะคะ เก็บเงินไว้ก่อนนะ ถ้าคุณมีเงินสดอ่ะ จะบอกว่าเก็บเงินไว้ก่อนเลย ช่วงนี้อาจจะยังไม่ ไม่มีเกณฑ์ได้ออกไปไหนนะ เนี่ย หกดาบ มันยังไม่ค่อยมีเกณฑ์ได้ออกไปไหน อาจจะแบบ อ่ะ เปลี่ยนแปลงอยู่ในบ้าน อยู่ในสังคมปิด คือไปคุณก็ไปในที่ใกล้ๆของคุณนั่นแหละค่ะ มันยังไม่ค่อยมี มีเกณฑ์ได้เดินทางเท่าไหร่ ไปในที่เดิมๆ ไปในที่ซ้ำๆ ไปในที่ที่คุณจะต้องทำกิจวัตรส่วนตัวประจำวัน สี่เหรียญนะคะ ค่อนข้างแฮปปี้ดี คือถ้าคุณอยู่บ้านค่าใช้จ่ายคุณจะไม่เยอะนะ แล้วก็มีความ ถ้าจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนสันโดษ คุณน่าจะแฮปปี้ดีสำหรับการอยู่บ้าน มันเหมือนเป็นไพ่จำศีลอย่างหนึ่งก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าอยู่บ้านแล้วจะมีโชคเรื่องเงินก็ได้ นะ อยู่บ้าน แล้วน่าจะมีข่าวดีเรื่องเงิน คือทำให้เงินมันมั่นคง มันไม่ค่อยมีการรั่วไหลประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าใครที่ทำฟรีแลนซ์อยู่อยู่บ้านนะ คุณก็น่าจะได้เงินด้วยนะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าใครที่รองาน รอคอยการสมัครงานสัมภาษณ์งานเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะสัมภาษณ์และเอาชนะใจกรรมการได้เช่นกัน น้องๆนักศึกษานะคะ ที่รอคอยข่าวดีเกี่ยวกับผลการเรียน ผลการสอบ จะได้ตามเป้าอย่างแน่นอนนะคะ แต่ แต่เจ็ดไม้นะคะ มันจะได้มาด้วยความสามารถของคุณนะ คุณจะต้องเต็มที่กับมัน คุณมีของเท่าไหร่คุณปล่อยให้หมดนะคะ แล้วก็ความสำเร็จมันจะกลับมาหาคุณในเดือนนี้อย่างแน่นอน โชคลาภก็ โชคลาภหรือลาภลอยมันจะยังไม่ได้อยู่ในเดือนนี้มันจะเฉยๆนะ โซโซมันไม่ได้มีแววเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้ามันเป็นโชคเกี่ยวกับการสอบการแย่งชิงตำแหน่งงานนี่นะคะ การสอบสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย การประมูล การดีลธุรกิจคุณมีโอกาสที่จะชนะ แล้วก็ได้โชคลักษณะนี้มากกว่า แต่ว่ายังไม่ใช่ลาภลอยนะจ๊ะ การลงทุนอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไฟกันหนักหน่อย ถ้าคุณถ้าคุณเน้นทำถ้าคุณถามว่าแล้วโชคจากการลงทุน การเทรดมันจะมีไหมต้องบอกว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ฝีมือแล้วใช้กึ่นนะ ถ้าคุณเป็นมือดีอยู่แล้วอ่ะก็จะได้แน่นอน แต่ถ้าคุณเทรดแล้วอาศัยโชคอย่างเดียวหรือโชคมากกว่าความรู้เนี่ยนะคะ ก็อย่าเล่นเลยนะ รอก่อนนะ รอก่อนดีกว่า ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นไพ่ของครอบครัว เป็นไพ่ของความสุขสมหวังความปรารถนาดีกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ มี มีสัตว์นะคะ พ่อแม่ลูกปลาวาฬไหม อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ บอกว่าบริวารของคุณนะคะ เขาจะให้เขาเรียกว่าคนรอบๆตัว ก็มีแต่คนดีๆนะคะ มีแต่คนที่รัก แล้วก็ปรารถนาดีกับคุณ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีการสุงสิงอะไรกันเท่าไหร่ แต่ว่าเดือนนี้ดูแล้วยังไม่เห็น ยังไม่เห็นว่าจะมีไพ่ในลักษณะของ บริวารที่ไม่ดีหรือสร้างความเสียหายให้กับคุณนะคะ บริวารคุณดีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้สุงสิงกันเท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้าใครทำฟรีแลนซ์อยู่นะ ลูกค้าก็จะมาในลักษณะของคนกันเองอะไรอย่างเงี้ย มีความคุ้นเคย แล้วก็คุยกันง่ายค่ะ คุยง่ายดีลง่ายนะคะ ลูกค้าไม่งอแงนะ ไม่แก้งานเยอะ อ่ะ ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ก็หากใครทำธุรกิจ partner หุ้นส่วนนะคะ ก็ยังไปได้ต่อนะ ยังไปได้ต่อ เขาเองเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนคล่องแคล่วคล่องตัวนะคะ ยังคงทำได้นะคะ ไปได้ดี แม่หมอทายว่าไปได้ดี ยังคงได้รับการร่วมมือจากเขา เขาจะออกหน้าให้คุณหลายสิ่งหลายอย่าง อะไรที่ต้องไปวิ่งเต้นนะคะ เขาจะจัดการให้คุณแล้วคุณจะได้รับข่าวดี แน่นอนถ้าให้เขาออกหน้าให้ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ Queen of Cups Queen of Cups นะคะ เป็นไพ่มาอยู่ในตำแหน่งนี้ชัดเจนเลยว่าเดือนนี้ค่อนข้างใช้สัญชาตญาณได้ชัดเจนนะคะ หากคุณฝันอะไรก็แม่นนะ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ถ้าคุณฝันเองนะ ขอให้ใช้สัญชาตญาณนะคะ คุณเชื่อได้ในสิ่งที่ คุณรับรู้จากจักรวาล หรือว่าอาจจะเป็น Spirit Guide ของคุณนะคะ ที่เขามาดลจิตดลใจให้คุณได้รับรู้นะ หลายๆท่านคิดถึง ต้องบอกว่าคิดถึงญาติ คิดถึงคุณแม่ คิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสียไปนะคะ มี มีความเหงาเหมือนกัน แล้วก็เหมือนคิดถึงแบบนี้นะ อืม แต่คิดถึงในมุมที่ดีนะ คิดถึงในพลังงานที่ดีค่ะ อ่ะ มีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ได้มรดกเหมือนกัน เหมือนกับ ก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในเรื่องราวของการเงินนะ หากคุณเดือดร้อนคุณลองไปขอความช่วยเหลือดูนะคะ อืม ได้ อืม ค่างวดรถอะไรอย่างเงี้ย อืม ยกตัวอย่างนะ <laughs> ก็เขาจะมีเขาเรียกว่าได้รับการช่วยเหลือทางการเงินอย่างลับๆจาก ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือเป็นคนในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ นะ แต่ว่ามันมีการช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะคะ เนี่ยเราไพ่ขยายมันเป็นไพ่สิบเหรียญด้วยเห็นไหมสิบเหรียญนะคะ พอจนจวนตัวนี่แหละเขาจะใกล้เขาจะช่วยเหลือคุณนะ ตอนแรกๆอาจจะเย็นๆใจอยู่นะ พอจวนตัวจริงๆเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือค่ะ มองว่าการเงินเดือนนี้ไม่ติดขัดนะคะ แต่โชคลาภเนี่ยคะแนนมันไม่พุ่งนะ การงานยังคงไปได้เรื่อยๆ คนที่ทำงานประจำยังแฮปปี้กับสิ่งที่ทำนะคะ แม้ว่างานมันจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าคุณรับมือได้อยู่แล้วนะ ไม่มีปัญหา ไพ่เจ็ดดาบนะ ไพ่เจ็ดดาบจะต้องระมัดระวังนะคะ คือถ้าทำงานน่ะอยากให้ระมัดระวังรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าความสะเพร่ามันจะนำมาซึ่งความเสียหาย แล้วก็มันจะรุกลามใหญ่โตและกลายเป็นปัญหาที่คุณจะต้องกลับมาแก้ และมันอาจจะทำให้งานนั้นน่ะไม่สำเร็จสักทีนะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันยังคงต้องระมัดระวัง เขาเรียกว่าบัญชีตกหล่นนะคะ ระมัดระวังบัญชีตกหล่นนะ แล้วก็ทำให้ดีนะ อย่าทริกกี้นะคะ ทำอะไรทำตามกฎนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณจัดระเบียบไม่ดี คุณไม่ทำตามกฎ ไม่ทำตามขั้นตอน ผลงานมันจะพังนะคะ มันอาจจะมีปัญหาตามมาได้ อาจจะแบบปัญหาตามมามันเกิดในลักษณะของอะไรก็คือเสียเงินเสียทองเสียผลประโยชน์นะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบหรือประมาณนี้ ระวังของพังด้วยเหมือนกันนะ โดยเฉพาะในที่สำนักงาน หลังคารั่วอะไรแบบเนี้ย อ่ะ Tower นะคะ Tower อืม ชัดเจนเลยนะ ใครที่จะเทรด ใครที่จะลงทุน short เท่านั้น short ก็คือเทรดไวนะจ๊ะ ไม่เหมาะกับ วี ไอ ใดๆเลย แล้วก็อย่าลืมที่แม่หมอบอกนะ คุณจะต้องใช้ความชำนาญและ experience จริงๆของคุณเท่านั้นนะคะ คุณจะเทรดโดยใช้สัญชาตญาณไม่ได้นะ เดือนนี้คนกันย์ ต้องใช้ความรู้นะคะ ต้องใช้ experience แล้วก็ตัดสินใจอย่างเฉียบขาดเท่านั้น แต่ไม่แนะนำให้เล่นเยอะนะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆ ในเดือนนี้ สมมุติถ้าคุณตัดสินใจผิดนะ มันมีโอกาสที่จะหมดเหมือนกันนะ ถัดมา Hermit นะคะ Hermit นะ เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ต่อยอดการศึกษาคอร์สในการอบรมหรือต่อยอดความรู้จากสิ่งที่คุณมี มันเป็นเดือนที่ดีในการ เขาเรียกว่าขยับขยาย โดยเฉพาะเรื่องของการเรียน เรียนเพิ่มขึ้น ศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนกับว่างานไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือคุณจะทำกิจการส่วนตัวอยู่แล้วอะ หากไปเรียนต่อยอดเพิ่มขึ้นเดือนนี้คุณจะเข้าอกเข้าใจมันได้เป็นอย่างดีนะ อืม เนี่ยมันมีหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็สิ่งที่เรียนเนี่ยมันต่อยอดได้ มันจะทำเงินให้กับคุณได้ และมันเป็นสิ่งที่คุณรักคุณพึงพอใจเนี่ย ไพ่ประจำตัวหนึ่งถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอคอร์สที่คุณถูกใจมากๆก็ได้นะ มันเป็นคอร์สอะไรก็ได้นะคะ เช่นการทำอาหาร การทำขนม การวาดภาพ การลงทุน whatever นะคะ ที่คุณชอบนะ เนี่ยมันขึ้นว่าคุณจะสร้างเงินได้จากสิ่งที่คุณมีความสุขและมีโอกาสที่จะได้เงินก้อน แต่ว่ามันจะไม่ใช่เงินก้อนแบบทันทีทันใดนะ คือเหมือนกับทำไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งเงินน่ะมันจะแบบเป็นก้อนที่โตขึ้นโตขึ้น นั่นเอง อืม ช่วงนี้นะคะ อยู่คนเดียวจะจะดีกว่านะ บางทีการคบเพื่อนใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เหมือนคนที่คุณทำความรู้จักใหม่ๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณมาก แต่ช่วงนี้คุณต้องทำใจนะ บางทีคุณอาจจะเจอกับเนี่ย คุณอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอะ แต่สภาวะแวดล้อมอะ มันมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาพุ่งหา พุ่งเข้ามาหาคุณ อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น partner การจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสาร เรื่องของการทำงาน การ make decision อะไรแบบนี้นะ ก็เขาต้องการความเห็นจากคุณนะคะ แล้วคุณก็เป็น key สำคัญในการที่จะทำให้มันสำเร็จ คุณทำได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่น เรื่องสุขภาพเหรอ ระวังการพักผ่อน ระวังการโมโหโทโสด้วยนะคะ ยังไงก็ปรับเวลาและจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีเนาะ ถ้าหางานใหม่เหรอ สรุปเลยว่าก็ยากอยู่ แต่ถ้าไปสอบแข่งขันเนี่ย ทายว่ามีเกณฑ์ได้ข่าวดีแน่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าในลักษณะของงานใหม่เหรอ ถ้าคุณสัมภาษณ์ไปแล้วคุณจะได้นะ แต่ถ้าคุณจะเพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มส่งเอกสารเนี่ย ต้องไปวัดใจกันจริง ห้าสิบห้าสิบ มัน เพราะว่าไพ่ใบนี้ใบนี้นะ บอกเลยว่าคุณเจอเด็กเส้น เนี่ย มัน มันหลายๆใบ คุณเจอเด็กเส้นแน่นอนนะคะ แล้วถ้าคุณไปดีล คุณไปประมูลธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ บอกเลยว่ามันมีการล็อบบี้เกิดขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ ระมัดระวังนะคะ เลือกอะไรที่มัน low risk ความเสี่ยงต่ำดีกว่า มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง คนโสดนะคะ คนโสดยังคงโสดต่อไป แล้วก็โสดอย่างมีความสุขด้วยนะจ๊ะ ถามว่า <laughs> ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ก็มีคนผ่านมาแล้วก็แวบผ่านไปนะคะ มายังไม่ทันได้ เขาเรียกว่ายังตัดสินใจไม่เสร็จเลยว่าจะสานสัมพันธ์ดีไหม เอาไปแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะอย่าไปซีเรียส ไพ่หนึ่งถ้วยกับ Hermit เนี่ยชัดเจนเลยว่า อยู่คนเดียวก็ happy ดีอยู่แล้ว คุณกำลังสนุกสนานกับสิ่งที่เหมือนกับคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วคุณยัง happy กับมันนะ อาจจะเป็นการจัดบ้านก็ได้นะ อาจจะเป็นการเรียน แต่มันชัดเลยว่าการเรียนการสอนการศึกษาเรื่องราวใหม่ๆ รวมถึงการถ่ายทอดความรู้และสิ่งที่คุณมีให้กับคนรอบๆข้าง เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ คนคุยมีคู่แข่งนะ คนคุยมีคู่แข่ง ถามว่าเราจะชนะไหม ก็ถ้าคุณน่ะจะต้องเป็นคนนำ conversation หรือเป็นคนประคับประคองการพูดการเจรจาการคุยอะ เวลาคุยคุณ คุณคุยกับคนคุยใช่ป่ะ คุณก็ต้องเหมือนกับ อ่ะ เป็นฝ่ายจอแจ เป็นฝ่ายชวนคุยอะ เออ ถ้าคุณน่ะเป็นฝ่ายชวนคุยอะ เราก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปโมโหเขานะคะ ก็ใส่พลังงานดีๆไปเยอะๆนะคะ ก็เขาจะสนใจในตัวคุณมาก คล้ายๆกับคุณต้อง push energy เยอะ คุณต้อง active เยอะ ในการประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าคุณไม่เข้าหาก็หลุดนะ หลุดนะ อืม หลุดก็แปลว่า คือมันเนี่ยเห็นชัดเลยว่า Tower กับ เจ็ด เจ็ดดาบนะ มันต้องมีทริคในการที่จะดึงความสนใจ พยายามพูดในเรื่องที่เขาสนใจ ไม่งั้นเขาก็ไม่สนใจ แล้วก็ไม่อยากคุยกับเรา แล้วมันก็จะห่างๆกันไปเองนะจ๊ะ อืม แบบนั้น มาถึงพลังงานของความสัมพันธ์ที่เมื่อกี้กิ๊กเนาะคนคุยแค่คนคุยอะนะ อีกเลเวลหนึ่งมีไหม อีกเลเวลหนึ่งหรอ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อันนี้มันจะห่างๆกันนิดนึงนะ เดือนนี้มันไม่แน่ไม่นอน แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไม่ได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนกับแค่แอบแอบมีเธออยู่ในใจแล้วยังได้คบกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ แม้ว่ายังไม่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย คุณก็ยังคงแบบ ก็ยังเลือกที่จะคบเขาอยู่ดีนะ คือแม้ว่าบางทีมันจะหงุดหงิดหรืออะไรก็แล้วแต่หงุดหงิดใจโมโห ขัดอกขัดใจ เพราะว่ามันไม่ว่าง ตรงกันอย่างเงี้ย เขาอาจจะผิดนัดคุณด้วยเหมือนกันนะ ในเดือนนี้คนที่คุณคบอยู่แบบไม่ชัดเจนอะ มันมีโอกาสที่เขาจะโกหกคุณ เขาอาจจะผิดนัดคุณนะคะ เพราะว่า ไปหาคนอื่นนะ คนอื่นในที่นี้ก็คือแฟนเก่า ที่แม่หมอเห็นนะ คือแฟนเก่าแล้วก็ เอ่อ เพื่อนสมัยเด็ก ญาติสมัยเด็กอะไรอย่างนั้นนะ ทำนองนั้นนะคะ คือเดือนนี้เขาก็ค่อนข้างจะ on off on off กับเรา แล้วก็อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนนะ ดังนั้นก็ ปล่อยไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเก็บมาคิดจริงจังอะไรมาก ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปจ้ะ แล้วก็เรามาระวังการมีปากเสียงเนาะ คู่ คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ อ่ะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์บอกเลยว่าก็เช่นเคย ระมัดระวังการมีปากเสียงด้วยนะจ๊ะ คุณห้ามโกหกอะไรแฟนนะ ไม่งั้นแฟนคุณจะจับได้นะ โป๊ะแตกแน่นอนเลยคุณ <laughs> นะ ช่วงนี้เดือนนี้บอกเลยว่าแฟนคุณเซนดี แฟนคุณเซนดีนะคะ นะ แต่ถ้าสมมุติว่าแฟนโกหกเราล่ะ แฟนโกหกไหม ดูแล้วไม่น่านะ ช่วงนี้ไม่น่า อืม แต่มันมีโอกาสที่คุณจะโกหกเขา <laughs> อ่ะ ไม่แน่ไม่แน่ อ่ะ vice versa อาจจะเกิดขึ้นได้ อ่ะ มาดูต่อนะคะ คำแนะนำในความสัมพันธ์ของคนราศีกันย์ เป็นอย่างไรบ้าง คำแนะนำจากไพ่ Oracle Soulmate นะคะ สิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นพลังงาน Soulmate นะคะ ในเดือนนี้ในด้านความรักความสัมพันธ์ Soulmate ที่ว่านะ คือคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณ เกิดการเรียนรู้ เกิดการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ในที่นี้คือแบบจิต จิตวิญญาณ จิตใจมันได้เรียนรู้นะคะ อาจสมหวังหรือไม่สมหวังก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่า yes this is your soulmate นะคะ คนคนนี้มีอิทธิพล กับการเปลี่ยนแปลงของจิตใจคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนที่คุณเจอเนี่ยค่ะ soulmate เนี่ยอาจจะเป็น เพื่อนก็ได้ เป็นเจ้านายก็ได้ เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าผูกพันมาก รู้สึกว่าจิตใจมันผูกพันนะ มันอาจจะเป็น สถานะอะไรก็ได้นะคะ ดังนั้น แน่นอนอ่ะ เดือนนี้ยังไงอ่ะ คนที่คุณเจอแล้วคุณรู้สึกถึงได้อะค่ะ เขาเป็น soulmate คุณแหละ เพื่อนบอกนะ ไพ่บอกใช่ไหมอ่ะ เพื่อนที่เป็นไพ่บอก ใบที่สอง ตกลงเป็นคำแนะนำไหม เขาก็แค่มาบอกว่าหากคุณพอใจไม่พอใจขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคนคนนี้เขามาบอกบทเรียน เขามาให้บทเรียน เขามาให้ lesson learn อะไรคุณบางสิ่งบางอย่าง อย่าไปโมโหเขาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากเจอหรือไม่อย่างไรก็ต้องได้เจออยู่แล้วนะคนนี้ Calling in your soulmate หากคุณยังไม่เจอเขาคนนั้นอะไพ่ soulmate พูดถึง soulmate ออกมาติดกันสองใบเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณยังไม่เจอ soulmate นะคะไพ่ก็บอกเลยว่าอธิษฐานสิ เดี๋ยวเธอจะได้เจอเขาคนนั้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ นะ อธิษฐานแล้วก็เหมือน visualize นึกจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณได้เจอเขานะ simulation หรือว่าจินตนาการให้เหมือนจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ส่งคลื่นออกไปนะคะ ดึงดูดแล้วเรียกเขาเข้ามา เห็นไพ่หนึ่งถ้วยปะ เหมือนโดนบันดาลจิตโดนบันดาลใจสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณส่งออกไป สิ่งที่เป็น affirmation มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ อย่างน้อยหนึ่งประการนะ ถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่นพอนะคะ เปรียบเสมือนน้ำที่มันล้นถ้วยนะ มุ่งมั่นจริงจังหรือเปล่า อ่า very soon ชัดเจนเลย your soulmate คุณจะเจอ soulmate เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ Clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ ก็จะมาเร็วๆนี้แหละในสิ่งที่คุณปรารถนานะ อ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีแค่ soulmate ที่เป็นคู่รัก มันอาจจะเป็น partner หุ้นส่วนที่ดี แต่หากโชคดีที่สุดคุณจะเจอ life partner ของคุณนะคะ life partner นะ คู่ชีวิต อ่า ขอให้คนราศีกันย์นะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ ขอให้โชคจากไพ่หนึ่งถ้วย เป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักนะ โชคดีนะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ